Come on, everyone, rise and shine!
ได้เวลาเหล่าห้ามังกรผู้พิทักษ์ออกปฏิบัติการ
So peaceful and quiet and.
Oh! What was that?
การผจญภัยที่เปี่ยมล้นด้วยมิตรภาพ
Believe in yourself. Let's fly!
เที่ยวบินสุดท้าทายและเต็มไปด้วยความสนุก
Let's wing it! Go!
ออกเดินทางไปพร้อมกันในผู้พิทักษ์ทีมมังกรตอนฮีโร่เหินเวหา ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 19:30 น.ทาง True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445
คุณแม่ ใบแจ้งผ่านการคัดเลือกส่งมาแล้ว
ว้าวโฮวัง ผ่านออดิชั่นแล้วเหรอจ๊ะ
สายดนตรีห้ามพลาด
เมืองใหญ่นี่สุดยอดจริง
เพราะความตื่นเต้นกำลังกลับมา
เธอมาร้องด้วยไหม
ๆอ่ะ
สาวน้อยผู้มีฝัน
ชนแก้ว
ชนแก้ว
พร้อมมาบรรเลงทุกบทเพลง
เอาล่ะ ไปกันเลย
สนุกครบรสในสาวร็อกบรรเลงโลกปี 3 ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 20 นาฬิกาทาง True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445
ภารกิจลับของนางฟ้า
จูจู นางฟ้าฝึกหัด เธอกับฉันต้องร่วมมือกันตามหานางฟ้าแสงดาวทั้ง 11 คน
เทพธิดากลับชาติมาเกิด
เธอกลับมาเกิดในฐานะมนุษย์ และสูญเสียความทรงจำ
มาพร้อมเจ้าเหมียวสุดน่ารัก
สวัสดี ฉันชื่อทาโร่
เดี๋ยวนะ แมวพูดได้
และการปกป้องโลก
ความสงบเรียบร้อยแห่งจักรวาลราชาปีศาจที่ถูกขังไว้ในความมืดมิด ก็ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น
มาร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน ปิ๊งรักยายจอมป่วน ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวปีหนึ่ง Secret Juju Guardians of Star Season 1 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 20 นาฬิกาที่ True Spark Jump True Visions ช่อง 41 และ 445
ภารกิจใหม่ของทีมซิ่ง
ฉันต้องการนักแข่งบนถนนเพื่อแทรกซึมเข้าองค์กรอาชญากรรมชื่อว่า
ชิปเตอร์
นักแข่งรถสายลับอย่างนั้นเหรอ
เหยียบคันเร่งให้มิด พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้า
ลุยกันเลย
นายเกิดมาเพื่อชนะ
แล้วรวบหัวหน้าแก๊งอาชญากร
เดวิดอูสต้องเก็บกุญแจดอกหนึ่งเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง
ฉันจัดการได้
ไม่มีใครที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้
บอกแล้วว่าพวกเขาเจ๋งที่สุด
ซิ่งเร็วแรงทะลุนรกทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:30 น.ทาง True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445 เจ้าจ๋อที่ไม่ร้องเจ๊กเจี๊ยก เวลาจะออกผจญภัยก็ต้องร้อง เวลาสนก็ร้อง เจอเรื่องสนุกตื่นเต้นก็ร้อง ซุกซนปนความน่ารักในแบบอู้อ้าอู้ ไปกับพีและโม สนุกกันกับวันผจญภัย ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 17 นาฬิกาทาง True Spark Play True Vision ช่อง 444
หวัดดีพิปหวัดดีโพซี่ ไปเถอะ ไปเล่นกัน
จะมีอะไรสนุกไปกว่าการได้เล่นกับเพื่อนสนิทล่ะ จริงไหม
นายทำอะไรนะ เล่นเดินละเมอไง
เพื่อนสนิทก็อาจจะมีงอนกันบ้าง
หยุดเถอะได้โปรด ขอโทษนะ ฉันแค่อยากให้เธอรู้สึกดีโอ้นายทำอะไรน่ะพิปทำตัวไม่เข้าท่าทั้งวันเลยนะ
แต่นั่นก็ทำให้เราสนิทกันมากกว่าเดิมไงล่ะ ติดตามความน่ารักของพวกเขาได้ในพิปกับโพซี่คู่หาคู่หู ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 16:30 น.ที่ True Spark Play True Vision ช่อง 444
คุณแม่ ใบแจ้งผ่านการคัดเลือกส่งมาแล้ว
ว้าวโฮวัง ผ่านออดิชั่นแล้วเหรอจ๊ะ
สายดนตรีห้ามพลาด
เมืองใหญ่นี่สุดยอดจริง
เพราะความตื่นเต้นกำลังกลับมา
เธอมาร้องด้วยไหม
สาวน้อยผู้มีฝัน
ชนแก้ว
ๆ ชนแก้ว
ชนแก้ว
พร้อมมาบรรเลงทุกบทเพลง
เอาล่ะ ไปกันเลย
สนุกครบรถในสาวร็อกบรรเลงโลกปี 3 ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 20 นาฬิกาทาง True Spark Jump True Vision ช่อง 41 และ 445